สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาคุณผู้ชมครับมาชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ ที่แปลงด้านหลังของธาราตรงนี้ นะปัจจุบันเนี่ยนะครับทางเจ้าของแปลงนั้นปลูกไม้ล้อมขายนะครับ ในแปลงมีไม้ล้อมหลากหลายชนิดเลย นะที่ของเราจะติดถนนสาธารณประโยชน์ลูกรังครับ ติดถนนสาธารณประโยชน์ลูกรัง นะติดถนนเกือบสองด้านนะครับด้านนี้ ติดถนนสองด้านนะครับด้านนี้แล้วก็โค้งนะครับโค้งขึ้นไป อีกฝั่งหนึ่งครับ
ตอนนี้ธาราวิ่งอยู่ถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามครับเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปบริเวณบ้านขอนขว้างนะครับ ซึ่งที่แปลงนี้จะห่างจากถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามเดิมครับห่างประมาณสี่กิโลเมตร ทางเข้าครับมีชุมชนมีบ้านเรือนนะครับ พื้นที่โซนนี้จะเป็นพื้นที่โซนวิวเขาใหญ่ครับ ถ้าคุณผู้ชมคุณลูกค้าครับมาจากตัวเมืองธาราเปรียบเทียบจากห้างโรบินสันระยะทางประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตร ถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณหนึ่งร้อยแปดกิโลเมตร จากตรงนี้ไปสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลเมตร ไปทะเลบางแสนชลบุรีครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกิโลเมตร ที่แปลงของเราจะห่างจากถนนทางหลวงชนบทเส้นนี้เข้าไปครับ ซึ่งเป็นทางลูกรังทางสาธารณประโยชน์ลูกรังครับ เข้ามาประมาณหนึ่งร้อยเมตรที่ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือรูปแปลงตามไฮไลท์สีเหลืองครับหน้ากว้างติดถนนประมาณห้าสิบเมตร อีกฝั่งหนึ่งประมาณสี่สิบเมตรครับ ติดถนนสองด้าน หนึ่งไร่สามงานสามสิบเอ็ดตารางวาขายหนึ่งล้านเก้าแสนครับยกแปลง สภาพพื้นที่ปัจจุบันในแปลงครับปลูกไม้ล้อมไม้ประดับจำหน่ายขายตามออเดอร์ครับ โซนนี้จะเป็นโซนวิวเขาใหญ่ครับเขามดแดงเขาอีโต้ บรรยากาศโอโซนที่สุดเลยนะครับห่างไกลอุตสาหกรรมครับแปลงนี้ พื้นที่กรีนโซนสีเขียวอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวระบบสาธารณูปโภคพร้อม เหมาะมาทำบ้านสวน ปลูกผลไม้ปลูกทุเรียนครับ ในแปลงครับจะมีบ่อเก็บน้ำนะไว้ใช้ประโยชน์ในช่วงฤดูแล้งหนึ่งลูกครับ น้ำไม่มีขาดนะฮะตรงนี้ บ่อนี้ขนาดประมาณหนึ่งงาน นะครับบางแปลงบางสวนครับก็ปลูกทุเรียนครับแต่แปลงนี้เลือกที่จะปลูก ต้นไม้หมุนเวียนครับก็คือการนำต้นไม้มาล้อมมาเพาะชำนะครับแล้วก็ขุดไปขายตามออเดอร์ ครับนำมาชำแล้วก็ล้อมนะฮะไปขายนะฮะอย่างต้นทุเรียนก็ล้อมขายนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนท้ายแปลง ง่ายต่อการเคลียร์ริ่งเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่จะมาปลูกบ้านนะฮะมาวางผังวางแผนตามขอบเขตที่ดินได้เลยครับ เนื้อที่หนึ่งไร่สามงานสามสิบเอ็ดตารางวาโฉนดนี้มีสองใบนะครับรวมกัน โฉนดนสสี่จครับคุดแดง ที่แปลงของเราเนี่ยนะครับจะห่างจากถนนสุวรรณศรถนนสี่เลนครับประมาณสี่กิโลเมตรเท่านั้นนะการเดินทางเข้ามานี้สะดวกเลยครับ ที่แปลงนี้ครับจะห่างจากด่านเขาใหญ่ ด่านเขาใหญ่ฝั่งปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณสิบกิโลเมตรพื้นที่ตำบลดงขี้เหล็กส่วนใหญ่ครับ ก็จะประกอบอาชีพนะครับไม้ล้อมไม้ประดับ ถ้าคุณผู้ชมครับที่ต้องการที่จะซื้อพวกต้นไม้ไปประดับสวนไปประดับบ้านครับมาที่นี่ได้เลยครับ บ้านดงบังตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะมีทุกต้นทุกชนิด แปลงนี้จะมองเห็นวิวเขารอบด้านเลยนะครับ แต่แนวเขตครับ แนวเขตจากหลักสีฟ้าตัดตรงลงไปนะฮะท้ายแปลงจะมองเห็นวิวเขาใหญ่นะครับแนวเขตแล้วก็ตัดตรงขึ้นไปครับ ที่เรามองเห็นฝั่งนู้นนะก็คือวิวเขาใหญ่แล้วก็ตัดขึ้นไปตามถนนสาธารณประโยชน์ลูกรังครับหน้ากว้างประมาณห้าสิบเมตรครับด้านนี้ สวนฝั่งตรงข้ามครับมีสวนทุเรียนนะฮะซึ่งแปลงของเราก็สามารถที่จะดัดแปลงเป็นสวนทุเรียนได้ ที่เรามองเห็นวิวเขาอีกด้านหนึ่งครับตรงนั้นจะเป็นเขามดแดงสำหรับคุณผู้ชมครับที่กำลังมองหาที่ดินทำบ้านสวนครับในเมืองปราจีนบุรี แปลงนี้จะห่างจากตัวเมืองประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตรครับอยู่โซนบ้านห้วยเกษียณเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานสามสิบเอ็ดตารางวาครับโฉนดสองใบรวมกัน ราคาหนึ่งล้านเก้าแสนครับรวมโอนให้กับคุณผู้ชมคุณลูกค้า สนใจติดต่อธาราเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หกครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หกหรือจะทักไลน์เข้ามาสอบถามสอบถามตำแหน่ง location ครับรูปแปลงรูปโฉนด ทักไลน์เข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้เลยครับยินดีให้คำแนะนำทุกท่านที่สนใจครับวันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างร่ำรวยเงินทองประกอบธุรกิจประกอบกิจการอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับโชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ